ฝรั่งกับคนไทยเข้ากันไม่ได้ ตรงไหนบ้าง ในคลิปนี้ผมจะบอก ห้า ข้อ หนึ่ง เรื่องพูดตรงไปตรงมาฝรั่งส่วนใหญ่พูดตรงกว่าคนไทยเยอะ พูดตรงจนคนไทยหลายคนเสียความรู้สึกหรือเสียหน้า สอง ฝรั่งหลายคนละเอียดมาก ผิดอะไรนิดหน่อยก็ไม่ได้ คนไทยบางคนจึงบอกว่าฝรั่งจุกจิกจู้จี้เรื่องมาก ติหมดว่าหมด แม้แต่เรื่องเล็กน้อย ฝรั่งก็จับผิดหรือทำให้ดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ คนไทยหลายคนก็รับไม่ค่อยได้ เพราะคนไทยส่วนใหญ่ก็คิดไม่เป็นไรถ้าผิดพลาดอะไรแค่นิดหน่อย สาม ฝรั่งชอบทำหน้าซีเรียสชอบแสดงออกทางสีหน้ามากกว่าคนไทยเยอะ มากไปในสายตาของคนไทยหลายคนทำให้เข้าใจผิดกันบ่อยครั้ง ก็เหมือนที่บอกในคลิปก่อน สี่ ฝรั่งชอบออกไปข้างนอกที่ร้อนๆ ชอบอาบแดด ชอบทำกิจกรรมอะไรตอนกลางวันตอนที่ร้อนๆอยู่ คนไทยส่วนใหญ่ไม่เลยใช่ไหมครับ ห้า เรื่องสินสอด ฝรั่งส่วนใหญ่รับประเพณีสินสอดไม่ได้หรือไม่ค่อยได้ ก็เลยไม่อยากจ่ายเหตุผลทำไมเขารับไม่ได้ ผมเคยบอกในคลิปก่อนชื่อทำไมฝรั่งรับสินสอดไม่ได้ พี่น้องคิดยังไงเรื่องนี้ช่วยตอบในคอมเมนต์ด้วยนะครับ